สวัสดีค่ะ พบกับแย้ทีวีนะคะ คุณเคยหน้าสดออกจากบ้านหรือไม่เคยค่ะ เคยแค่ไม่กี่ครั้งต้องใช้หน้าสด เพื่อไปยังคลินิก ไปโรงพยาบาลผิวหนังเลเซอร์ ก็เลยต้องออกจากบ้านแบบหน้าสดนะคะ แต่ปัญหาของคุณเหล่านี้จะหมดไปไม่ต้องเปลือยหน้าสดออกจากบ้านเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีแดนเครื่อง ไอ พี แอล ส่งตรงถึงบ้านค่ะ นั่นก็คือ Envy ไอ พี แอล คือต้องบอกว่าเครื่องเลเซอร์ ไอ พี แอล เนี่ยมันเป็นเครื่องที่มีคุณสมบัติหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหน้าใส ลดสิว ลดรอยแดง รอยดำ กำจัดขนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องมาทำความรู้จักกับเขาก่อนนะคะ ก็คือเครื่อง Envy ไอ พี แอล เนี่ยมันเป็นเสมือนกับเป็น personal ไอ พี แอล นะคะที่สามารถทำที่บ้านได้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือคนที่ทำศัลยกรรมมามีซีรีส์โคนอยู่บนหน้า หรือมีฟิลเลอร์ หรือมีโบท็อกอยู่บนหน้าก็สามารถที่จะใช้เครื่อง Envy ไอ พี แอล นี้ได้นะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่เพิ่งจะฉีดโบท็อกฉีดฟิลเลอร์มาเนี่ยก็เว้นไว้สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะหนึ่งอาทิตย์ก็พอสำหรับที่จะให้โบทงโบท็อกอะไรมันออกฤทธิ์ให้เต็มที่ก่อนนะคะ โอเคต่อมาค่ะเขาทำอะไรได้บ้าง นี่เลยเขาก็จะมีแบบว่าพวกหัวต่างๆเนี่ยนี่เลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า หัวนะคะ แต่ละหัวก็จะแบบว่าทำงานไม่เหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเป็นตลับที่เป็นสีแดงนะคะ ก็จะเป็นการกำจัดเส้นขนนั่นเองค่ะ ก็คือขนทางร่างกายอะไรอย่างนี้อ่ะตลับสีฟ้านะคะ จะเป็นในส่วนของการรักษาสิวนั่นเองค่ะ ซึ่งการรักษาสิวสมมติเป็นสิวแบบนี้เราก็สามารถที่จะ ใช้ ไอ พี แอล ได้นะคะ แล้วเราก็คือเขาอ่ะจะช่วยยับยั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย ต่อมาค่ะก็จะเป็นในเรื่องของ Dark Spot นะคะ ใครที่เป็นสิวสิวหายไปแล้ว แต่ยังมีรอยแดงรอยด่างดำทิ้งไว้บนหน้าอยู่นะคะ แนะนำเลยว่าให้ใช้เป็นตัว Dark Spot แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถแปะแล้วก็ตืดๆไปได้เลย ในส่วนของความหน้าใสนะคะ นี่เลยเขาเขียนว่า Skin Rejuvenation นะคะ ก็คือตัวนี้จะช่วยในการกระชับรูขุมขน ช่วยฟื้นฟูผิวของเรา คือทำให้เราหน้าใสนั่นเอง ก็คือเขาจะไปกระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราทำให้เราสร้างคอลลาเจนขึ้นมา แล้วก็ผิวของเราก็จะเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสเวอร์ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมินินะคะ ซึ่งหัวเขาก็จะเล็กนิดนึง หัวอื่นจะใหญ่หน่อยจะหัวมินิก็จะเล็กเพราะว่าหัวมินิเนี่ยเอาไว้เก็บพวก ขนตามไรผมต่างๆ หรือไรขน แย้จะเอามาถองพวกหนวดแล้วก็คิ้วอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นเทคนิคในการทำคิ้วตรงของแย้นั่นเองคุณผู้ชมคะถ้าพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็ดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะคะ รับรองว่าง่ายนิดเดียวจะเอียวเอียวเนียว อ่ะเปิดกล่องให้ดูกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะต้องเจอเครื่อง Envy ไอ พี แอล นั่นเองนะคะ Envy Personal ไอ พี แอล ค่ะ ต่อมาค่ะก็คือเป็นสายนะฮะก็เสียบตามปกติ แล้วก็เป็น Envy Eyes Protection นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าแสงที่มาจากเครื่อง ไอ พี แอล ไม่อันตรายต่อดวงตาของเราอ่ะต่อมาค่ะก็คือเป็นหัวเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ซึ่งหัวเปลี่ยนก็จะมีทั้งหมด ห้า หัวด้วยกันค่ะ ทั้งกำจัดเส้นขน รักษาสิว ลดจุดด่างดำ แล้วก็หัวที่ฟื้นฟูผิวกระชับรูขุมขนที่ทำให้หน้าใสนั่นเอง ต่อมาค่ะ Envy Skin Tone Chart ดังนั้นการที่เราจะเลือกใช้ความแรงของแสงนะคะ ก็สามารถที่จะพลิกด้านหลังดูได้ค่ะ ว่าจะใช้ระดับประมาณเท่าไหร่ดี ต่อมาค่ะ คู่มือ คู่มือก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของ Smooth Body Calming Gel แล้วก็ Smooth Face Calming Gel นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้เจ้าเครื่อง Envy ไอ พี แอล นะคะ หรือแม้กระทั่งในคลินิกในโรงพยาบาลต่างๆนะคะ ก็คือเขาจะต้องทาเจ้าเจลนี้ก่อนนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกเลยดีกว่านะคะ ก็คือหน้าเราต้องเป็นหน้าสดค่ะ ปราศจากเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครจะกำจัดขนนะคะ ก็ต้องโกนเส้นขนในบริเวณนั้น ห้ามถอนหรือห้ามแว็กเด็ดขาดนะคะ ใช้วิธีการโกนโดยใบมีดโกนเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ ให้เรามาดูสีผิวของเรานะคะ ว่าสีผิวของเราควรจะต้องใช้ระดับแสงเข้มข้นระดับไหนนะคะ แล้วเราก็ค่อยปรับ ต่อมาค่ะ ให้เราเลือกหัวที่จะใช้นะคะ แล้วก็วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือให้เรากดปุ่มสีแดงทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ดึงออกนะคะ พอเราใส่เจ้าหัวไปแล้วนะคะ เราก็ถึงจะเปิดเครื่องได้นะคะ ก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่อง หลังจากนั้นค่ะ กดปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยเราต้องกดค้างไว้ประมาณ สอง วินาที แล้วมันก็จะดังขึ้นมาตืด แล้วเราก็ปลดล็อกนะคะ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวมีเด็กๆมาเล่น ดังนั้นให้เรากดปุ่มบวกแล้วก็ลบเนี่ยพร้อมกันค้างไว้เป็นเวลา สอง วินาที เครื่องถึงจะปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้ สามารถที่จะกดปุ่มบวกลบในการปรับระดับแสงให้เหมาะกับโทนสีผิวของเรา เราจะทำเลเซอร์ตรงไหนนะคะ เราก็ชโลมผิวด้วยเจ้า Calming Gel บริเวณนั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ถึงแม้ว่าแสงที่เล็ดลอดจะไม่เป็นอันตรายต่อดวงตานะคะ แต่ว่าเพื่อความสบายตาเราก็สามารถที่จะสวมใส่แว่นได้อ่ะหลังจากนั้นค่ะ ให้เราทาบเจ้าตัวยิงเนี่ยไว้ที่จุดที่บริเวณที่เราต้องการ แล้วก็กดปุ่มสีขาวเท่านั้นเองค่ะ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเรายังไม่สามารถจะกดครั้งต่อๆไปได้นะคะ ต้องรอจนกว่าจะมีเสียงดังตื้อจากเครื่องก่อนว่าเออพร้อมแล้ว อย่างในกรณีทำหน้าใสนะคะ ใช้หัวตลับเขียวก็คือ Skin Rejuvenation เนี่ยก็คือแย้จะทำสองรอบด้วยกันค่ะ สำหรับการโกนขนบริเวณจุดเล็กๆเนี่ยจะใช้เป็นแบบหัว small แบบนี้ ทา Calming Gel บริเวณที่ต้องการเช่นเดิมเลยค่ะ แล้วก็แนบหัวเลเซอร์ลงบนผิว กดปุ่มสีขาวอีกครั้ง ทำทั่วทั้งบริเวณที่ต้องการ แล้วก็สามารถยิงซ้ำได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง จะเห็นได้ว่าขนเนี่ยจะค่อยๆบางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วเราเนี่ยก็ควรจะใช้อย่างต่อเนื่อง ก็จะเห็นว่าขนเนี่ยค่อยๆบางจนหมดไปค่ะ หลังทำเลเซอร์ก็ควรบำรุงผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์ ควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างแรงต่อผิวของเรา และหลีกเลี่ยงการออกแดดจัดอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงจ้า ชวิง เชื่อว่าหลายคนอยากได้แล้วสงสัยว่า เฮ้ย เอ็น วี ไอ พี แอล เนี่ยเขามีสัญชาติอะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาอะ made in Korea ผลิตที่ประเทศเกาหลีเหนือแฮ่เกาหลีใต้แฮ่ถูกแล้วนะคะ แล้วก็ไปขายดีมากๆที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่โอเคกับเส้นขนของตัวเองเว้ย อ่ะโอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ facebook dot com slash envy thailand หรือว่าเขามี ไลน์ แอดด้วยนะคะ เป็น Official Account at envy thailand นั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากจะหน้าสดออกจากบ้าน อย่าแนะนำเลยค่ะ Envy ไอ พี แอล เป็น ไอ พี แอล ที่สุดยอดมากนะคะ ส่งตรงถึงบ้านในราคาที่เรียกว่าสบายกระเป๋าจริงๆ แล้วก็น่ารักอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย สวัสดีค่ะ